สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวจักรยาน 3 ล้อหรือรถเข็ญ 3 ล้อสำหรับเด็กนะครับผม ตัวนี้นะครับสามารถเป็นได้ทั้งจักรยานและก็รถเข็นเลยนะครับ ด้ามจับด้านหลังที่ผู้ใหญ่จับอยู่นะครับ สามารถถอดออกได้ที่กั้นตรงที่ท้องเด็กก็สามารถถอดออกได้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะมีที่ถีบนะครับ สามารถถีบได้จริง ตรงกลางที่เป็นรูปฝ่าเท้านะครับ สามารถเหยียบได้ไว้พักเท้านะครับ โอเค ตัวนี้สามารถถอยหลังได้แบบนี้นะครับ เดินหน้าได้ถอยหลังได้นะครับ ครบสูตรนะครับ เลี้ยวซ้ายขวาได้ เดี๋ยวไปดูการเลี้ยวของเขานะครับ เราสามารถเลี้ยวได้นะครับ ดูใกล้ๆนะครับ ก็จะเป็นตะกร้ากระบะหลังนะครับ ดูการเลี้ยวนะครับเนี่ยเลี้ยวแบบนี้เลย สามารถบังคับได้นะครับ ผู้ใหญ่สามารถบังคับได้ ก็เด็กประมาณนี้ยังไม่สามารถที่จะเลี้ยวซ้ายขวาได้เองนะครับ เราต้องช่วยเขานะครับผม จักรยานตัวนี้ตอบโจทย์ได้มากเลยนะครับผม ตัวนี้จะมีกริ้งด้วยด้านหน้านะครับ ราคาตัวนี้เนี่ยหลักร้อยนะครับ ประมาณ 400 ถึง 500 หรือไม่ก็ 600 นะครับ ช่วงลดนะครับ ก็กดติดตามผมด้วยนะครับ